วันนี้เราก็อยู่กันที่ฉัตรนิภา บีชรีสอร์ทนะคะ ที่สวนสนระยอง นี่ก็จะเป็นหน้าหน้าห้องนะคะ ก็จะเป็นกระจก หรูหรา ก็จะมีคุณผู้ชายเปิดรอนจ้ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ห้องนอนนะจ๊ะ นี่นุ่มสบายแถมมีน้อง น้องอะไร ห่านหรือเป็ด
หงส์สิ
หงส์
เรียกซะต่ำเลยเขาอุตส่าห์เป็นหงส์
ประตู ประตูหน้าต่างเบาๆค่ะ ชมธรรมชาติ เปิด ดูอะไรก็ไม่รู้ ดูธรรมชาติหลังบ้าน เดินเข้ามาก็จะเป็นนี่นะคะ ห้องแต่งตัวของเรา มี ชงกาแฟนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นมินินะคะ ตู้เสื้อผ้านะจ๊ะ ไหนลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูสิ ว้าว โอ้โห มีลมให้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน นี่จะเป็นห้องอาบน้ำของเรานะจ๊ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะคุณ ปกติก็จะกางเต็นท์นะคะ <laughs> ไม่ได้มาอยู่มาเช่าโรงแรมอย่างนี้นานแล้วนะ ปกติก็สายกางเต็นท์นะคะ แคมปิ้ง รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกมันไม่ค่อยมีอะไรทำอ่ะ
<laughs>
มันมามันก็นอนได้เลยอ่ะ
ของก็มาแค่นิดเดียวใช่ไหม
ไฟก็ไม่ได้ก่อ
เนี่ยมานอนรีสอร์ทแบบเนี้ย คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรเลย เราเตรียมแค่เสื้อผ้าแล้วก็แบบว่าอุปกรณ์ถ่ายรูปเล่นเนาะ มันก็จะดูแปลกๆหน่อย มันคือไม่แบบไม่มีอะไรทำ <laughs> ไม่ไม่ไม่ค่อยมีกิจกรรมทำเท่าไหร่ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วแบบว่า ชอบแบบมานอนแบบเนี้ย หรือว่าชอบไปแคมปิ้งมากกว่ากัน ความรู้สึก
ไปแคมป์ดีกว่า
แคมป์ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็ขออนุญาตพักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะไปหาของกินกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ ทะเลนะคะ เราก็จะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เติมพลังก่อนแล้วค่อยมาเล่นน้ำกัน ฮึบ ฮึบ นี่เราก็มาหาของกินกันนะคะ อยู่บริเวณเซเว่นหน้าสวนสนนะคะ เซเว่นสาขาสวนสน ตรงข้ามกันเลย ก็จะมีอาหารสด มีปลาหมึก
ไซส์ใหญ่ๆแน่นๆเลยจ้า รับนึ่งรับทำหมึกไข่หมึกเนื้อทำขี้หมดแล้วจ้ากุ้งสดๆรับอบ
อืม กุ้งตัวใหญ่มากดู
หอยนางรมแกะมาใหม่ๆเลยนะคะ ดูก่อนได้ค่ะ อันนี้ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ ทานได้เลยค่ะร้อยนึงให้เนื้อหอยเต็มจานเลยนะคะ สดๆเลยค่ะ
นี่ก็คืออาหารของเรานะคะเย็นนี้
ว้าว
เราก็ไปซื้อมาสดๆแล้วก็ให้เขาย่างให้นะคะ เพราะว่าเขามีบริการย่างด้วย ริมทะเลค่ะ ไว้นั่งกินชิลๆนะคะ ลมเย็นๆ เดี๋ยวให้คุณชายอาร์มรีวิวการกินกุ้งให้ดูนะคะ ว่าจะอร่อยสักแค่ไหน อื้อหือ อร่อยไหม
อ่ะ
ขอคำคมหนึ่งคำคม
มีด
<laughs> จ้า นี่ค่ะ ดูการกินกุ้ง เลย <laughs> คือแบบว่าฉันจะเอาเขาเป็นสามีให้ได้เลยเขาเขาหลุดมาจากเอ่อทะเล เขาน่าจะเป็นอควาแมนนะคะเนี่ยเนี่ยหน้าตาเหมือนอควาแมนมากเลย โอ้โห ดูล้างมือโอ้โหโคตรหล่ออ่ะแค่ล้างมือยังหล่ออ่ะโอ้โห โอ้โหสะบัดน้ำโคตรหล่ออะ
<laughs> อะไร
<laughs> โอ้โหอควาแมนชัดๆเลยค่ะโอ้โห ถ่างขาดูสิคะสงสัยของเขาใหญ่ค่ะก็เลยอ่ะถ่างขาเยอะอืม
ใหญ่อยู่แหละ
<laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ฝนตกฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ เราก็จะไปทานข้าวกัน ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำตอนเช้ากันนะคะ ไปดำน้ำกัน